เดี๋ยวเจอกันที่วัดไร่ขิงนะครับวันนี้จะไปร่วมส่ง แม่ผ่องศรี ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่น้อง
ดาราดังมาอีกคนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ดวงดี สวัสดีพี่ยาวอยุธยานะครับ
ครับสวัสดีครับ
ทหารมาแล้วโอ้โห
ครับ
โอ้โหดวงดีสวัสดี
เจออาจารย์พลอยดีสีฟ้านะครับแล้วก็พี่ทรงธรรมดวงดีนะครับ
พี่ครับพี่แบบ
อันนี้โรตีสดเลยใช่ไหม สดๆเลยใช่ไหมเนี่ย ครับโอ้โหวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็งานฌาปนกิจคุณแม่ผ่องศรี นะครับก็มีผู้คนมามากมายแล้วก็มีการแจกกระจายอาหารกันด้วยนะครับ ทอดโรตีสดๆนะครับ นี่โรตีไทยนะ
ผมต้องตัก
เพราะว่าหนูไม่มีเวลาเดินหรอก
ผมต้องตัก
วัดไร่ขิงอารามหลวง หลวงพ่อวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ มาขอพรกราบไหว้กันได้นะครับวันนี้ก็เป็นงานฌาปนกิจคุณแม่ผ่องศรีวรนุช นะครับผมส่งคุณแม่ผ่องศรีสู่สวงสวรรค์ หลายๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้เดินทางมาก็อยากให้มานะครับ หรือว่ามากันหมดแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าคนเยอะมากช่วงนี้นะครับ ก็มีนักข่าวนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง นะครับแล้วก็ข่าวหลายๆช่องก็มาทำข่าวกัน เป็นงานสำคัญนะครับงานพระราชทานเพลิงศพ แม่ผ่องนะครับ นายกโอบะมาแล้วนะครับ นายกสมาคมตลกครับผม บอก
ไม่มาเอา
ไม่พี่เปอร์เขาปูมาแล้วอ่ะพี่ขำหน่อย เพราะว่า น่าเห็นไหมขำแล้ว
เอ่อพี่ยาวครับ สวัสดีครับพี่ยาวครับ
สวัสดีครับ
น้องตู่เขากำลังถ่ายทอดอยู่นะครับ พี่ยาวตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับอยู่บ้านเนี่ยทำอะไร
ผมถ่ายเฉยไม่ได้ทอด
อยู่บ้านก็ทำกับข้าวกินนะ
ส่วนมากจะทอดไข่หรือเปล่า
ไม่ ก็ปลาช่อนเลย อาหารปลาฉลาม
แดกดีเหลือเกินนะปลาฉลาม
หำปลาฉลาม พี่เคยเห็นไหม
หำปลาฉลาม
ดีนะไม่เห็นหำปลาซิวด้วย
โอ้โหเกินไป ก็ดีใจนะครับที่ทุกคนได้มาเจอกันก็มาเจอกันเฉพาะงานอย่างนี้วันนี้เป็นงานพระราชทานเพลิงศพแม่ผ่องศรีวรนุช พวกเราเหล่าศิลปินที่เคารพแม่ผ่องก็มากัน
สวัสดีครับ
ทั้งที่พวกเราไม่เคยอยู่วงผ่องศรีนะแต่ก็มากันก็เพราะด้วยความรักความเคารพไงเพราะว่าแกเป็น เป็นต้นฉบับของการเป็นนักร้องเป็นนักร้องลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่งแท้ๆเลย
ใช่ แล้วก็เลยต้องมา
ต้องเปิดหน้าเขาจำกันไม่ได้
ปัดชอบไง
สวัสดีครับป๋าชอบ ชอบแต่พระประแดงราชบูรณะคดาวคนองไม่ชอบ
เฮ้ยป๋าชอบมาป๋าชอบยังมีชีวิตอยู่เหรอข่าวว่าตายแล้วนี่
ไม่อันนั้นฟังผิด
ฟังผิดคนละชอบใช่ไหม
เขาเขียนชื่อพี่
อ๋อ
เขียนผิด
ทำไมผมจะไม่รู้ผมคนแบกเวที
ข่าวก็ว่าเข้าโรงพยาบาลน่ะ
พระประแดง
เข้าโรงพยาบาลในผมแล้วล่ะ
เหรอ
ป๋าชอบเป็นไงบ้างสบายดีไหม
เวทีแรกเลยผมยังไปแบกเวทีเขาชอบไปเลย
โอ้
ไม่ไม่
ได้ครูบาอาจารย์ยัง
จะมีนางรำให้หกแปดคน
คนรู้ผมรู้เขาเนี่ย ไอ้หนู มีชู้พกมาบ้าง กระดาษทิชชู่ลูกทุ่งต้องเข้ามาหา
มาแล้วพี่บัวมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่หัวหน้าเรานี่หัวหน้าเรานี่
สวัสดี
เอา มามามากับใครก็นะ
ฮะ
มากับ ภรรยา
มีเมียก็ต้องมากับเมีย
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้มันไปไหนเลย ผมก็อยู่ตรงนี้มันไปไหน
เฮ้ยผีมา ผีมาคุ้มครอง
เปลี่ยนสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ผีคุ้มครอง
รวยใส่สร้อยสองเส้นเลย
โอ้ย มันใส่สามเส้นอุ้ย มันถอดออกเฉยๆมันหนักคอ
เฮ้ยรวมแล้วเป็นพันปี
พี่บัวมาดิ ยืนผมนึกว่าต่อยิ้ม เหมือนต่อยิ้ม
ไหน
พี่บัว
เนี่ย
เออ
พี่ใหญ่เราไอ้ปุ๊พี่บัวเหมือนอ่ะ
เหมือน
พี่ชายคนโตผมไง
เข้าไปนั่งเลยพี่ห้าโมงครึ่ง
โอ้เข้าไปนั่งห้าชั่วโมง
บัตรก็มีชื่อ
เข้าไป เออเข้าไปแล้วออกไม่ได้
อ้าว ถ่ายแล้วอ้าว อันนี้พี่สมิงขาวมานานแล้วเหรอครับ
เอ่อเมื่อเช้ารถไปปอนครึ่งครับมวยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นมวยเงินแสนที่สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม
พูดแค่นี้ก็เคลิ้ม เขาก็รู้ว่าพี่แสนรักเมืองโคราชจะมาเรียนแบบสมิงขาวปะโถ
คุณเป็นเขมร
โรตีทอดครับโรตีกรอบ มีเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่วัดไร่ขิงนะครับ
ก็สงสารเขาไม่บอก สงสัยเขาจะเคยมี คนที่ข้างศาล
ไม่ใช่ก็ต้องไม่งั้นก็ต้องสั่งอื่นให้เขาไง
ไม่ไม่ใส่กล่องไปเราไม่กล่อง
ไม่ได้เพราะว่า
พี่ก็รู้สาร
ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ
ห้าโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงนะครับเรามาร่วมกันไว้อะไรแล้วก็ส่งดวงวิญญาณแม่ผ่องศรีวรนุชนะครับขึ้นสู่สวรรคาลัย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็น ทั้งแฟนเพลงลูกศิษย์ลูกหาของแม่ผ่องนะครับ
ครบคนป่ะ
เชียงใหม่ ลูกชายของเขาตาย ผมเลี้ยง ผมเลี้ยงมาหมดเลยลูกสาวลูกชาย
ประวัติแม่ผ่องศรีนะครับอยู่ในเล่มนี้ทั้งหมด
หายาก
เยอะแต่ว่าถามว่าดีขนาดไหน
ไม่ได้ ดีแต่ไม่ไม่มีเสน่ห์
มีไม่กี่คนนะมีอ่าตั๊กแตนนะใช่
แต่แต่โอเค
อันนั้นประสบความสำเร็จแล้ว
คัทริยา
แต่ว่า
อ่าแล้วก็พี่ฝนธนสุนทร
คนก็เขา
อันนั้นก็ประสบความสำเร็จแล้ว
เขาสำเร็จแล้วเขาประสบความสำเร็จ
แล้วก็มีอ่าใครอ่ะที่อยู่สุพรรณอ่ะ
เก่า
อ่าปาวลีนั่นก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะ ใช่ไหมแล้วมันมันมีคนที่มาเรียนแบบอีกเยอะแยะแต่มันยัง
เขาดังแล้ว มันไม่ไม่ยาก
มันไม่ได้ไง
เพราะผมอยู่พุ่มพวงมาผมรู้
นะรู้ใช่ป่ะ
ผมอยู่พุ่มพวงมา
เออ
ผมเวลาผมร้องเพลงเนี่ย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ล่าสุดเลยก็ต้องคือ
พุ่มพวงจะมายืนผมร้องผมร้องคนแรกเปิดวง
ต้น
ต้น
ต้นอะไร
เปิดเปิดอยู่อยู่พุ่มพวง
ประดู่
ต้นอะไรนะต้นไม้เหรอ
ต้นข้าว
ต้นไม้
เอา
มึงเล่นอะไรกันเนี่ย
ต้นไม้
อาจารย์เล่นเล่นตำแหน่งอะไรดนตรี
ร้องเพลง
อ๋ออยู่ร้องเพลง
หมอทำขวัญผีเอ้ยทำขวัญนาค
ไม่เล่นด้วย
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้องหลบเสียง
มันไม่ได้ยิน
อ๋อ
มาแล้วนะครับผีมาแล้วนะครับเห็นแต่หัวลอยมา
ไม่เข้าไปตรงนั้นเลยพี่ หน้าโบสถ์
เออแล้วก็ห่อผ้าขาวแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เผานะครับผีมาแล้วนะครับผีมาแล้ว
เดี๋ยวจอมฝัน
ตอนนี้ผีห่อผ้าขาวครับเดินมา
รอดูตรงนี้
ก็พี่พี่ก็ไปกับกับพี่ศักดิ์ตอนนั้นนะไปด้วยกันนะกับผมอะนะ
ไป ไปเจอว่า
ไปพี่นางอะนะ